Yeah, I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable. That's how I know that I'm unstoppable. Yeah, let's go. I don't care what they all say. That's right. I'ma do this thing my way. Let's go. Been grinding hard on it all day. Okay. We work hard, then we all play. Yeah. I'm addicted to the grind, man. That's right. So I refuse to waste time, man. Yeah. One day it all will be fine, man. Let's go. Gotta commit to the climb. You know we're back with the Guinness, setting records every minute, every track, in addiction to the fact that we're winning. Still we lack, something's missing, need a track that is hitting, making yeah. racks, making millions, oh, yeah. Your ass, that's the mission. Yeah. I don't waste time, no I make time. All these people wanna hate, fine, I'ma make mine. While you sitting there complaining, I'll be training. While you sitting there just waiting, I'm creating.
Yeah, yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man, lock and load. That's right. I swear to God that I could drop you, bro. Yeah. I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable. That's how I know that I'm unstoppable.
ไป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 
ทีโทษที ด้วงตีดิ โอ้ยบางกูไอ้เหี้ย
โทษครับโทษโทษครับ
อะไรตีดิตีดิ
ปล่อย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 
เอาดิ
อะไรนั่นเอา
ไปเลยไปเลย
สองคน
เอาดิ
แตกไปดิ
แตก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 
กระจอก
ไอ้ยี่แมตช์นี้ไอ้วุฒิไม่เก็บห้าคนว่ะห้าคนหกคนว่ะ เออทีละคนดิตัวนี้
เอาดิเอาดิเอาดิเก็บหมดดิเก็บหมดดิ
ตัวนี้
เฮ้ยพี่เกียวเบาพี่ทีละคน
แตกแล้วแตกแล้ว
เปิดเราอุ้มศพเปิดเราอุ้มศพเปิดเรา
พี่ขับรถมาแล้วมาโรงพยาบาลเอส
โอเคครับโอเคครับขอโทษนะพี่เมื่อกี้ผมเมื่อมา
เก็บเลยเฮ้ยเก็บอาวุธดิเปิดทำไม
ความร่วมมือไม่ว่าทุก story ไม่ว่าหมอจะรับมากี่เคสหมอแค่ขอความร่วมมือทุกๆคนว่าอย่าตีกันหน้าโรงพยาบาลเพราะมันรบกวนประชาชนคนอื่นแต่ไม่ได้มีกฎข้อไหนค่ะว่า
แต่เมื่อกี้ผมตายใน safe zone
กันแล้วแบ็คลิส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ประเด็นอะประเด็นอะ
ใครตายใน safe zone
พวกผม
ไอ้เหี้ยวุฒิอะวิ่งไปแทงเขาว่า
ให้ใจหมอมากไปอ่ะเช่นแบบหมอมาขอความร่วมมือพวกผมพวกผมก็ไม่ทำเลยนะไม่ทำเลย
ไม่เคยเลย
ไม่ยุ่ง
บอกให้แทงกูแทงนี่
แล้วทีเนี้ยตัวตัวหมอได้ไปบอก
คุณฟังนะคะคุณฟังก่อน
ก็มันวิ่งเข้าไปพอดี
ผอจะเป็นอย่างนี้ค่ะแต่
ไม่ไม่ไม่
โดนหมอคนไหนไล่คนหมอโดนหมอคนไหนไล่
ถ้ามันวิ่งเข้าไปไม่พิษไอ้วุฒิไม่พิษวิ่งเข้าไปมันวิ่งเข้า safe zone เองไงนั่นนะ
แต่ตาม
ไม่พิษไม่พิษ
คือตีได้หมดแค่ขอความร่วมมือเขาไม่ให้ตีกันหน้าโรงพยาบาลเพราะว่ามันรบกวนประชาชนคนอื่นเวลาที่เขามาโรงพยาบาลค่ะ
อ่ะโอเคโอเคถ้าเกิดคุณบอกพูดอย่างเงี้ยผมก็ผมก็จนใจว่ะผมก็พูดจะพูดยังไงวะผมประชาชนอยู่ดีๆมาหาหมอผมไม่บางคนไม่อาจไม่อาจไม่รักษามาหาหมอก็ได้แต่หมอไม่เคยดูแลพวกกูเลย
ก็คือคุณจะบอกว่าหมอลำเอียงหมอจะเข้าข้างสุดท้าย
ไม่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 ผมไม่เคยพูดลำเอียงสักคำเลยหมออย่าพูดไม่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 ผมไม่เคยบอกลำเอียงเลยผมไม่เคยพูดหมอลำเอียงผมไม่รู้จักหมอเป็นใครด้วยผมไม่เคยผมเล่นในกฎเสมอ
หมอก็ทำตามกฎค่ะสูตรไหนก็คือสูตรไหนหมอก็คือหมอไม่ได้เข้าสูตรไหนไม่ได้เข้าข้างสูตรใครด้วย
ฮัลโหลฮัลโหล
อ่าหมอไปก่อน
เอารถเอารถเอารถเราคุยดีกว่าเดี๋ยวให้หมอเป็นคนกลาง
ทำไมครับ
ก็เมื่อกี้เมื่อกี้มันมาถูกไหมคุณมาจากด้านนอกกันถูกไหม
เมื่อกี้ผมอ่ะน้องผมมาอยู่ตรงนี้กันสามคนแล้วบอกโดนตีผมมาจากด้านนอกเพราะผมมาดูน้อง
ก็อันนี้อันนี้ฟังผมนะที่ผมตีเนี่ยคือหนึ่งเลยมันถึงเวลาครบสิบนาทีในการคูลดาวน์ แล้วผมมาแล้วผมมาผมเห็นน้องผู้คุณตอนแรกผมก็ยืนอยู่น้องผู้คุณกำลังจะหนีผมเลยยิงถูกไหม
ก็จะนี่เปล่า
ผมอ่ะคือ
ไม่ใช่แล้วหนีไม่ใช่ไม่ใช่เออเราไม่มั่วเราไม่มั่วคุยกันให้เข้าใจ
ประเด็นคือตำรวจคุยอยู่เรื่องนี้รถชนอยู่ผมอ่ะจริงแล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกแต่ว่าเออสูตรผมมาอยู่ในเหตุการณ์เขาคุยกันอยู่ผมอ่ะไปรอที่ตลาดกลางแล้วกลับมาคุยเคลียร์เรื่องตำรวจแต่รู้ว่ามีเรื่องอยู่ผมอ่ะเดินเข้าไปตรงนี้ผมว่าเข้าใจทุกเสมอเลยว่าส่วนตรงนี้เป็นส่วนที่ของหมอที่หมอดูแลห้ามตีกันถ้าเกิดเมื่อกี้ทางขวานู้นน่ะตีกันอ่ะผมไม่ผมไม่ผมไม่พูดเลยแต่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยแถวแถวนี้เลยความปลอดภัยอยู่ตรงไหนของโรงพยาบาลผมเดินมาเนี่ยผมไม่สู้เลยน้องคุณแทงผมเป็นหมูเป็นหมาเลยแทงน้องผมเป็นหมูเป็นหมาเลยไม่ใครสู้สักคนเลยนะบัฟหน้าโรงพยาบาลด้วยหมอยืนคุยอยู่ด้วยไม่ไม่รู้สึกอายบ้างเลยเหรอวะ ฮะผมอยากเลย
ไอ้กัสไอ้กัสขอโทษเข้าไป ไอ้กัส
แม่งแทงบุกเป็นหมาเลยเฮียแล้วมันบัฟกูด้วยไอ้สูตรไอ้หัวชมพูข้างหลังอ่ะ
พวกผมยกมือแล้วด้วยอ่ะ
ผมน่ะคุยเรื่องเรื่องอื่นอยู่ผมรู้แต่ตีทางขวาไม่พูดเลยไม่ต้องขอโทษครับ
ขอโทษไป
ทำขนาดนี้ไม่ต้องขอโทษแล้วครับ ถ้าเกิดชนะผมให้ชนะเลยก็ได้
อะไรมันเป็นเรื่องแค่นี้มันทำไมมันต้องมาเป็นเรื่องใหญ่
ไม่ ไม่ไม่ครับไม่ครับคือ
ก็ถ้ามูลมันถ้ามูลว่าคุณต้องการความยุติธรรมหมอแบ็คลิสผมก็ได้แต่แค่เมื่อกี้หมอโทรหมอฟังดิเมื่อกี้หมอโทรมาหาผมว่าคุณโดนแบ็คลิสผมก็เถียงไปโดนได้ไงอ่ะก็ผมมี story กันอยู่แล้วผมผมถามหมอหน่อยถ้าผมมาถามหมอแล้วทำไมสิบนาทีหมอไม่ให้ออกจากหน้าโรงพยาบาลอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ ถ้าผมยื่นไปเรื่องนี้มันก็ไม่จบถูกปะ
เข้าใจเข้าใจครับ
คุยกัน
คุณก็พูดแบบว่าคุณก็บอกคุณเคลียร์ตำรวจอยู่ อันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเคลียร์ตำรวจแล้วทำไมผมถามย้อนไปทำไมคุณไม่เอาตำรวจไปเคลียร์โรงพักอ่ะมาเคลียร์ทำไมหน้าโรงพยาบาล
ผมอ่ะอันเนี้ยผมอ่ะเข้าใจ ผมอ่ะตรงเนี้ยคือผมอ่ะตรงนู้นนะผมว่าผิดอ่าโอเคแต่หมอคือที่ที่ผมว่าไม่ได้เรียกสูทดำมาเลยนะไม่ได้ไม่ได้สูทเทาเลยนะผมไม่ได้เรียกสูทเทามาเลยผมไม่ได้เรียกสูทเทามาเลย
ผมขอโทษ เรื่องหน้าสูทเทาทุกคนเลยผมขอโทษ
พี่หลังผมฟังคุณนะผมอ่ะไม่ได้เรียกสูทเทามาเลยผมแค่อยากเคลียร์แต่หมอว่า หมอไม่ได้เสียงหมอไล่เลยว่าเฮ้ยอย่าตีกันโรงพยาบาลนะเขตนี้เขตเขตเดี๋ยวหมอเดี๋ยวคนอื่นรักษานะไม่มีใครไล่เลย ผมแค่เคลียร์กับหมอแต่มีคนโทรตามสูตรเทามา
หมอโทรมาว่าผมครับหมอโทรมาจะแบ็คลิสผม
ผมไม่ได้บอกให้แบ็คลิสเลย
นี่
ใครให้แบ็คลิสผมว่าหมอไม่ทำอะไรเลยเหรอ ผมถามหมอว่าไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ก็เมื่อกี้มีคนเอออกับสูตรดำนี่คะว่าหมออ่ะเข้าข้างสูตรเทาอ่ะ
ผมอะไม่ได้พูดเลยผมเป็นหัวหน้าแก๊งไง
แล้วมีใครเมื่อกี้ไปเอออกับสูตรดำอะคะว่าหมอเข้าข้างสูตรเทา
ผมอะหมอคุยกับผมอะผมเคยพูดกับหมอไหมว่าหมอถึงสูตรเทาสักคำไหม ผมแค่ถามหมอว่าเฮ้ยผมให้เกียรติหมอมาตลอดเล่นฝั่งขวาฝั่งซ้ายมาตลอดนั่นโรงพยาบาลเป็นที่หมอห้ามผมเคยตีกันแล้วหมอบอกว่าอย่าตีกันตรงนี้ครับหมอหมอขอเพราะที่เป็นที่โรงพยาบาลอ่าผมก็รู้ผมก็เข้าใจอย่างนี้ตลอดแล้วเมื่อก่อนตอนตอน story ไม่รู้คุยกันหรือเปล่าว่ารอบหน้าโรงพยาบาลไม่เล่นนะ อ่า ผมก็ไม่รู้ว่าคุยกันหรือเปล่า
อันเนี้ยไม่มีใครมาบอกเลยว่าหน้าโรงพยาบาลไม่เล่นนะเราคุยกันว่าเจอไหนก็ตีกันที่นั่น ถูกไหมครับผมไม่เคยมานั่งดักรอเลยแต่ว่ามันครบเวลาแล้วผมก็ล่าปกติ
ครับผมเข้าใจครับ
อันนี้อันนี้แต่ว่าแต่ว่าผมอยากจะมองว่าถ้าพวกคุณมองว่าหมอกับผมอะเข้าข้างกัน
ไม่ไม่ครับ
มันก็ไม่ไม่ใช่พูดถึงนี่มันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนคิดได้เพราะว่าผมกับหมอเป็นแฟนกัน
เออผมไม่ผมไม่รู้ครับเรื่องนี้
เออมันก็เป็นแฟนกันมันก็มันก็มันก็พูดได้ผมไม่มีปัญหาหรอกแต่ถามว่าผมก็ไม่กลัวหรอกถ้าผมจะทำอ่ะเพราะว่าแบ็คลิสอย่างมากก็แค่ไม่เข้าโรงพยาบาลผมก็มีบ้านช่องอยู่ถ้าผมจะเล่นที่เหี้ยแต่อันนี้ผมเข้ามาเสร็จปุ๊บผมมาขอโทษทุกคนถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดเพราะไม่อยากจะให้มันมั่วซั่ว
อ่าเมื่อกี้พี่หลังเอาโอเคเมื่อกี้ผมพูดกับน้องพี่อ่ะรุนแรงเกินไปอาจจะอารมณ์เกินไปผมอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเรื่องเนี้ยผมมันไม่ได้ลากสูทเทามามามาเกี่ยวเลยอันนี้ผมบอกนะผมผมเย็นแล้วนะอันนี้ผมเย็นแล้วนะ
ไม่คือผมจะบอกว่าหมอโทรบอกผมไม่จะแบ็คลิสใช่ไหมตอนแรกเขาบอกเขาจะแบ็คลิสผมฟังผมนะเขาจะแบ็คลิสผมผมก็เลยพูดว่าแบ็คลิสเรื่องอะไรอ่ะผมก็เถียงเขาไปแบ็คลิสเรื่องอะไรอ่ะทำไมถึงต้องแบ็คลิสอ่ะ
อ่าครับ
เออผมก็พูดอย่างเงี้ยก็ก็ผมเล่นก็ปกติถูกป่ะ
ครับ
มันก็ต้องมันมันพูดถึงมันก็ต้องเป็นของผมแต่ไม่ใช่ว่าสมมติเขาไม่โทรมาบอกผมเลยแล้วเขามานั่งเถียงกับคุณผมจะไม่มีสิทธิ์ที่รับรู้เลยถูกไหมเขาก็ต้องใจจะมาแบ็คลิสผมเหมือนกัน
ไม่ครับไม่ครับคือพี่หลังผมขออธิบายนิดนึงครับผมเข้าใจแล้วพี่หลังหมดแล้วครับแต่ผมอธิบายว่าตอนแรกผมพูดกับหมอว่าเฮ้ยมันได้ไม่ได้ยังไงแค่หมอบอกไม่แบล็คลิสต์ก็คือตามกฎคุณหมอผมยอมอยู่แล้วแต่ผมแค่ไม่เข้าใจว่ามันมันมีอย่างนี้ด้วยเหรออันนี้คือเรื่องแรกนะครับเรื่องที่สองคือสูตรดำมามาพูดกับหมอเรื่องที่คุณเป็นแฟนกันเข้าข้างกันผมไม่เกี่ยวผมไม่ยุ่งเรื่องครอบเรื่องส่วนตัวผมไม่ยุ่งอยู่แล้วผมไม่เคยเอานำมาพูดอยู่แล้วใครเป็นแฟนใครผมไม่รู้ไม่เกี่ยวกับผมแต่ผมกำลังพูดว่าพอหมออ่ะได้ยินว่าเขาอ่ะเข้าข้างสูตรเทาอ่ะหมอร้อนแต่ผมแค่ต้องการความเป็นธรรมกับน้องผมว่าโดนแทงหน้าโรงพยาบาลไม่ใครไล่น้องผมเลยเหรอไม่ใครไล่เลยเหรอไม่ใครปกป้องประชาชนหน้าโรงพยาบาลเลยเหรอผมแค่ร้องตรงนี้แต่พอหมออ่ะไข่เจียวได้ยินว่าเข้าข้างสูตรดำสูตรเทาอ่ะหมอร้อนแล้วโทรตามพวกคุณมาเลย
คุณจิวคุณจิวเมื่อกี้คุณกี่คนลุมหมอคนเดียวอ่ะ
ก็บอกว่า
หมอร้อนเหรอเมื่อกี้พวกคุณกี่คนสามสี่คนลุมด่าหมอคนเดียวอ่ะ
ไม่ได้ด่าเลยนะครับ
ไม่
ไม่ได้ด่าเลยนะ
โอเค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 
ที่เป็นคำด่าหมอ
คุณอ่ะเสียงขึ้นเสียงดังใส่หมอกันสามสี่คน
ไม่แต่แต่แต่ประเด็นน่ะคือไม่ได้ด่าไงหมอแต่พูดเป็นประเด็นไง
แต่พวกคุณไม่ฟังหมอเลยอ่ะ
ผมฟังหมอ
ไม่ก็ฟังไงครับ
ผมฟังหมออยู่แล้วครับแต่หมอ
คุณคุณก็ขึ้นเสียงใส่หมออย่างเงี้ยกันสามสี่คนคุณจะให้หมอทำยังไง
อ๋อให้ผม
โอเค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 ให้ผมโอเคโอเคครับคือยังไงผมมันก็ได้อยู่แล้วครับผมไม่ผิดอยู่แล้วครับคุณหมอหมอมันที่เขตของหมออยู่แล้วครับ
เนี่ยแล้วคุณก็มาพูดประชดอย่างนี้ใส่หมอ
เห็นไหมเห็นไหมผมพูดดีผมก็เป็นอย่างเงี้ย
ถ้าจะโทษกันโทษผมดีกว่า
ก็แบ็คลิสต์มาครับ
ผมอยู่หน้าโรงพยาบาลแต่ว่าผมไม่ได้ดูเหตุการณ์จริงๆ
สุดเทาโดนแบ็คลิสต์สุดเทาอย่าเข้าโรงพยาบาล
ไม่เอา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 
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับพวกพี่เลย
พี่เลย
งั้นก็เดี๋ยวให้ทุกให้คนอื่นมาบริหารให้เจียว
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกับหมอมันมันเหมือนกับหนีปัญหาครับ
ไปกันใหญ่เลย
ไม่ได้หนีปัญหาค่ะก็คิดก็ก็เจียวมันผอ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับหมอผมแค่พูดถึงเรื่องกฎเรื่องอะไรคุณหมอเข้าใจเกมหน่อยเข้าใจที่ผมพูดหน่อยผมพูดเรื่องกฎ
ไม่เข้าใจ
คุณหมอพูดบอกเรื่องกฎว่าโอเคผมไม่ตกลงสูตรดำไม่ตกลงสูตรเทา
คือคุณจิวคุณจิวฟังนะคือที่วันที่ตั้งแต่เริ่ม story อ่ะหมอถามทุกคนแล้วว่ามันมีอะไรที่ข้อห้ามข้ออะไรกันไหมแล้วคุณจิวมาคุยกับผอว่าโอเครอบโรงพยาบาลจะไม่ตีกันนี่คือสิ่งที่คิดว่าไปคุยกับสูตรเทาแล้วแต่จริงๆหน้าโรงพยาบาลไม่เคยมีกฎค่ะ
แต่ว่าหมอ
ก็รู้หมอทุกคนรู้หมอทุกหมอทุกคนรู้ค่ะว่า
ไม่ไม่ไม่
ฟังก่อนค่ะหมอทุกคนรู้ค่ะหมอทุกคนรู้ว่าหน้าโรงพยาบาลมันตีได้แต่แค่ขอความร่วมมือเพราะว่ามันจะรบกวนกับประชาชนคนอื่นที่เขามาโรงพยาบาล
คือที่ผม
นี่คือกฎของหมอ คุณจะโดนไล่มาก่อนหน้านี้ คือหมอคนไหนไม่รู้ แต่อันนี้คือกฎของผอ และรองผอก็อยู่ข้าง
ไม่ไม่ไม่ฟัง
ใช่ครับหมอแต่ว่าแต่ว่าที่แรก
พอแล้ว
ไม่ไม่ไม่พี่จิวฟังผมก่อนคือว่าที่ที่ที่พวกผมทำอย่างเงี้ยที่ที่คิดว่ารอบโรงพยาบาลเนี่ยตีกันไม่ได้เพราะว่าหมอมาบอกฝั่งพวกผมจริงๆครับแต่ผมจำไม่ได้ว่าคนไหน
อันนี้คือ
โอเคโอเคโอเค
อันนี้คือไม่รู้แต่ผอกับรองผอคือกฎนี้มาตลอดค่ะรับ story มาทุกกลุ่ม
ถือว่าผมไม่
พอแล้วหมอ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 พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เอาอย่างนี้ได้ไหมจิวผมว่าตรงนี้ให้มันเป็น case study แล้วก็หมอก็ไปเขียนกฎให้มันเป็นลายลักษณ์อักษรเลยว่าได้หรือไม่ได้แต่ที่พวกผมมาตีอย่างที่ผมบอกคือว่าครบสิบนาทีแล้วแล้วทางจิวก็บอกว่าจะไม่มีการหลบการหนีเด็ดขาดพวกผมก็หาผมก็เห็นตรงนี้ผมก็เลยไปตีแต่ตีนู่นนะข้างๆปีกๆนู่น
นะครับเข้าใจครับเข้าใจครับนี่รู้แล้วผมไม่ได้ว่าเลยเป็นเป็นเรื่องนั้นผมไม่ได้ว่าอยู่แล้วครับพี่พี่เกลพี่เกลพี่หลังคือแล้วผมก็ไม่ได้ว่าสูตรเทาด้วยแล้วไม่ได้ว่าลำวงลำเอียงผมไม่รู้เรื่องแต่แค่ผมแค่อยากรู้กฎว่ามันได้ใช่ไหมมันอย่างนี้ได้ใช่ไหมแต่แค่ผมอ่ะด้วยความที่น้องผมโดนไล่เป็นหมูเป็นหมาอย่างนั้นด้วยความที่เป็นหัวหน้าถ้าเกิดผมไม่ทำอะไรเลยคุณหมอจะผมไว้หน้าไว้ไหนครับ
เข้าใจ
ผมจะไว้หน้าไม่ได้เหรอครับคุณหมอครับ
ก็ตกลงงี้เลยครับหมอไม่ต้องซีเรียสตีได้ทุกที่
ไม่คือคุณหมอผมว่าเขาจะคุณหมอนะครับแต่คุณหมอเป็นหัวหน้าเหมือนกัน ผมไม่อยากให้คุณหมอเป็นแบบว่าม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 าอย่างไล่ไล่ออกอย่างนั้นหรอกครับ
หมออย่างนี้นะครับหมอคุณตั้งกฎเลยนะครับว่าต่อไปห้ามตีหน้าโรงพยาบาลหรือไม่ตีโรงพยาบาลถ้าตีกันหน้าโรงพยาบาลเมื่อไหร่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โดนแบล็คลิสต์ทันทีคุณออกกฎให้ชัดเจนพวกผมก็ไม่รู้หรอกเอาผมถ้ามุดพวกผมมาแย้งพวกผมผมก็แย้งทำไมสี่นาทีทำไมสุดสุดคามไม่ออกอ่ะ ไอ้สุดแล้ววะสุดรถทำไมไม่ออกผมถ้าผมผมย้อนอย่างเงี้ยแม่งก็ไม่จบไม่สิ้นถูกป่ะ
ครับครับ
อ่ะใช่ใช่มันก็ไม่จบไม่สิ้นก็เลยแบบว่าผมไม่รู้หรอกว่าคุณมีปัญหาอะไรกันแต่ว่าตอนเนี้ยช่วงเวลาต้องตีกันแล้ว
ครับเมื่อกี้เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ผมขอโทษก่อนนะครับอันนี้ก่อนเมื่อกี้ขอโทษก่อนที่ผมพูดอารมณ์แล้วรุนแรงเกินไปเกินไปเกินไปตอนนี้ผมก่อนเดี๋ยวผมขอไปเรื่องก่อนนะครับ
อยากให้แบบว่าอยากให้เคลียร์กันไม่อยากให้ทุกคนมานั่งมองว่าเออเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ให้ใครเขาเข้าใจก็เรื่องเขาผมถามหน่อยหมออยู่ข้างผมเป็นอะไรอะทุกวันนี้ผมมาโรงพยาบาลหรือเปล่าถ้ามุติว่าเออถ้ามุติว่าเคลียร์ไอ้สมมติเขาลำเอียงอะ อ่ะลำเอียงมุดลำเอียงอะผมอะผมถามผมได้ประโยชน์อะไรกับเขา
ผมไม่เคยอยู่แล้วผมไม่เคยคิด
อ่าไม่ใช่ไม่ให้พูดให้เข้าๆเฉยถ้ามุติว่าผมสมมติเขาลำเอียงหาผมอะ มันจะมีอะไรก็แค่ตรงนี้ที่ไม่โดนแบล็คลิสต์ เพราะว่าถามว่าแบ็คลิสต์ผมก็ไม่กลัวให้คุณแบ็คลิสต์ผมผมก็ไม่วิ่งเข้าโรงพยาบาลอยู่แล้วเพราะผมนอนบ้านผมได้ฟรีด้วย
เอาอย่างนี้ได้ไหมครับผมขอทางออกอย่างนี้คือคุณหมอช่วยเขียนกฎกติกาสองอย่างข้อหนึ่งห้ามตีรอบโรงพยาบาลข้อสอง คู่กรณี story รักษาเสร็จไปทันทีเฉพาะ story นะฮะถ้ามี story คือเออเพราะว่าถ้า story แล้วยังยืนอยู่ถ้าโดนตีหมอไม่รับประกันหมอก็กลัวเข้าใจไหม เออแต่หมอต้องไล่ผมว่าอย่างนี้โอเคไหมจิว
โอเคครับโอเค
ให้เป็นลายลักษณ์อักษรเลย
หมอครับผมพูดอีกทีนะครับว่าถ้าเกิดน้องผมหรือผมพูดอะไรที่ไม่ดีกับหมอหรือพูดดังไปกับหมอผมต้องขอโทษผมไม่ไม่ตั้งใจให้หมอจะออกหรืออะไรนะครับแต่ผมพูดในมุมของแก๊งที่โดนกระทำที่มีลูกน้องที่ยุนยุนสิบห้าชีวิตที่ที่ต้องที่ต้องฟังผมครับ แล้วน้องผมโดนแทงผมต้องพูดด้วยครับหมอผมอยากให้หมอเข้าใจตรงจุดนี้ของผมด้วยครับ
ครับ
อ่าครับโอเคครับ
ขอว่ากี้ขอเคลียร์เมื่อกี้ก่อนครับเคลียร์เมื่อกี้คนที่โดนวิ่งเข้าไปแทงใน safe zone อันนี้ถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะคุณวิ่งหนีเข้า safe zone นะต้องอธิบายน้องเข้าใจนะอันนี้ไม่เอาใบไม่เอาอะไรนะคุณกำลังวิ่งหนีเข้า safe zone ถ้าอยู่ใน safe zone ไม่สามารถแทงได้อยู่แล้ว
ผมโดนยิงกระเด็นเข้าไปครับ
อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยคือไม่รู้ไงพูดถึงในในกรณีเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้คุณคุณพูดแบบว่าผมโดนแทงใน safe zone ถูกปะ
ตัวผมกระเด็นเข้าไปครับเหลือแต่ขาแล้วเขาก็แทง
แล้วถ้ามุติว่าในถ้ามุติลองวิ่งไปใน safe zone อ่ะ แล้วเราจะสามารถแทงได้ไหมถ้าอยู่ใน safe zone จริง
ขอบ safe ขอบ safe จริงๆเอาตีได้นะครับ
ขอบ
วิ่งเข้าไปตีได้
อ่ะขอบขอบอย่างเงี้ยผมไม่รู้หรอกแต่ถามว่าเมื่อกี้ story เนี้ยไม่มีใครมั่วมานั่งรอคุณด้านข้างหลอบขอบข้างแล้วเพื่อจะ emo คุณหรอก เมื่อกี้ให้เข้าใจก่อนนะครับ
เข้าใจครับน้องผมก็พูดพูดในมุมว่าก็พูดในมุมเดียวกับผมแล้วพี่หลังว่าหน้าโรงพยาบาลเข้าใจมุมทุกคนตอนนี้ทุกคนในแก๊งผมอะเข้าใจมุมเดียวกันว่าเขตหน้าโรงพยาบาลอะเป็นเขตที่หน้าโรงพยาบาลอย่างเดียวนะครับไม่ไม่รวมไม่รวมถนนทั้งเส้นนะครับหน้าโรงพยาบาลอย่างเดียวนะครับที่เราเป็นเขตที่ เป็นเขตที่หมอไม่ให้เล่นเพราะว่าเดี๋ยวมีโดนลูกหลงกับประชาชนคนอื่น เราใจกันมาตลอด ก็เลยเป็นมันเลยมันเลยเป็นเรื่องเดียวกันถ้าเกิดตรงนี้เล่นได้ขึ้นมาตรงไหนก็เล่นได้ครับถ้าเกิดฟันได้คือฟันได้ครับไม่หาอยู่แล้ว
สรุปว่าต่อไปดีหน้าโรงพยาบาลจะไม่เล่นแล้วก็ขอร้องว่าสูตรโอรสพอถึงเวลาสิบนาทีทุกคนต้องออกหมดนะครับไม่
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมอยากบอกพี่หลังพี่เกลว่าพี่สองว่าผมมาออกไปกันแล้ว แต่ว่ามีคนที่โดนรถชนกับหมอซีซัวอ่าผมอาจจะผิดเองที่ที่นั้นว่าผมมาเคลียร์ตรงนี้กับสูตรดำผมไม่อยากให้ผมไม่อยากอ่ะเขาจะผมไม่อยากจะให้มันเป็นเรื่องที่ซ้อนอีกผมก็กลัวเหมือนกัน ผมเลยมาคุยตรง
ถ้าถ้าเกิดเรื่องเคลียร์ที่หน้าโรงพยาบาลเนี่ยลมผิดเองเพราะว่าก่อนหน้านั้นลมว่าจะบินแล้วลมก็เลยบอกว่าให้คู่กรณีอ่ะมาเคลียร์ที่โรงพยาบาล ใช่แล้วเราก็จะมีพวกเราก็จะมีแก๊งแก๊งแก๊งเราเนี่ยแหละที่มายืนอยู่เป็นเพื่อนด้วยแล้วก็จะมีสูตรดำด้วย
ครับนี่คือเรื่องทั้งหมดครับพี่หลังผมไม่ได้ตั้งใจจะยืนตรงนี้อยู่แล้วครับผมต้องผมไปรอที่กระดาษกันแล้วครับตอนแรกที่ผมกลับมาเนี่ย
โอเคครับ
ครับ
โอเคครับก็ทุกอย่างก็เข้าใจผิดก็ผมไม่อยากให้ไม่ว่าอะไรก็
เคสตัวอย่าง
อย่างเออให้ให้มันเห็นใจหน่วยงานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตำรวจ
ผมเห็นใจครับ
ไม่ว่าจะเป็นช่างนะครับ
แต่ว่าบางทีมันครับโอเค
ออกเลยดีกว่าไปไปตีกันต่อ
ขอขอขอทีเรื่องแล้วทีเรื่องแล้ว
หมอประกาศแบบนี้เลยครับ
ลมไม่เกี่ยวนะลมบินแล้ว
หมอครับครับผมขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ขอโทษนะครับ
เอาพี่มีใครรถว่างไหมผมขอติดไปด้วยหน่อย
ว่างครับ
ดี
Okay, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, y'all give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning, or the only one that's quitting. So get up and stay committed, don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions, yeah.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me five years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off like a rocket. I could give a fuck if you hate it or you love it. I don't do this shit cause I think that you want it. I just do this shit cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With the fight, not a play, that's my fucking way, homie. Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll rest in peace.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
You fucking with the best. You fucking with the facts.
ตบเด้
ไม่ได้พูดไม่ได้โง่ควาย
แต่ตัวเหี้ยอะไร
อะไรอ่ะเตรียมตัวหน่อยนะไอ้สัตว์แพ้ไอ้เหี้ยเตรียมตัวหน่อย
ตู้ดำดำมึง
คอตีตู้แดคอตีตู้แด
เนี่ยกูมาเสิร์ฟถึงที่เนี่ยเข้าใจเปล่าเตรียมตัวหน่อยมึงอ่ะ
เพีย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 คอตีกลเน่คอตีกลเน่
อุ้ย
เอ้
ยฮะใส่ตุดอะไร
อุ้ย
ไงฮะ เฮ้ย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 ไอ้
พอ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 
ไอ้วุฒมีวัดว่าไงฮะด้วยวุฒ
มันจะขำมันนะพี่
คุณนี้กูจะรอดูนะว่าใครมีใจหรือเปล่ากูขอร้องขนาดนี้แล้วไม่มาก็ไม่รู้พูดยังไงแล้ว
เออชอบกันหน่อยดิวะมีใจให้กันหน่อย
ชอบกันหน่อย
หรือเปล่า
เอาใจสุดแล้ว
วันนี้มึงเอากี่โมงไอ้กัดเดี๋ยวไปกับผีก่อนก็ได้คืนนี้ข่าววันผีไม่น่าว่างว่ะเดี๋ยวไปกับผีก่อนก็ได้
หมุนติ้ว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 
อันนี้คือ